เมื่อเร็วๆนี้ ณ ศูนย์การศึกษาจอมบึง ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างหอฉันครั้งที่ สิบสาม โดยได้รับความเมตตาจากพระไตรสิทธิ์จิรวัฒโน ท่านประธานสงฆ์ ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้นำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จากนั้นริ้วขบวนมหาเศรษฐีคู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ได้เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่กัลยาณมิตรวรพัฒน์ เจิมจิตผ่อง ประธานฝ่ายฆราวาส จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม ด้วยการน้อมนำใจมาหยุดนิ่งอย่างเบาสบาย ณ ศูนย์กลางกายฐานที่ เจ็ด รักษากาย วาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะแก้วใส ในการรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้น พร้อมกันนี้กัลยาณมิตรทิติรัตน์ ณัฐปภาชัย และกัลยาณมิตรกันเอง ณัฐิกา ได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ในส่วนของคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานคณะเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายหอฉัน นำกล่าวคำถวายส่วนต่อขยายหอฉัน นำกล่าวคำถวายบาตร นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร นำกล่าวคำถวายไทยธรรม และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะประธานผ้าป่าและคณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันสร้างมหาทานบารมี ด้วยการน้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการจัดพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะปัจจัยที่ได้จากการทอดผ้าป่า จะได้นำไปสมทบทุนสร้างหอฉัน ณ ศูนย์การศึกษาจอมบึง ทั้งนี้เนื่องด้วยศูนย์การศึกษาจอมบึง มีพระภิกษุและสามเณรเกือบ สี่สิบ รูป และกำลังดำเนินการก่อสร้างหอฉัน ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จ จึงได้จัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมกันสานต่อบุญใหญ่ครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงค่ะ ซึ่งการสร้างหอฉันเปรียบเสมือนการสร้างเสบียงบุญไว้เลี้ยงตนเองข้ามภพข้ามชาติ เพราะภัตตาหารที่ถวายแด่พระภิกษุสามเณรนั้น เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผู้ยังพระสัทธรรมให้รุ่งเรืองในโลกค่ะ